เป็นเรื่องที่เจอน้อยมากในบรรดาหนังสือ grammar ที่อยู่ในท้องตลาดตอนนี้นะคะ แต่ครูนำเรื่องนี้มาสอนเอาไว้ เพราะเห็นว่ามันปรากฏอยู่ในข้อสอบ grammar แทบจะทุกปี ไม่ว่าจะทั้งใน GAT และใน O-NET ถ้าเราจับเคล็ดได้แบบว่าเห็นปุ๊บแล้วรู้เลยว่าเราจะหาคำตอบได้ง่ายมากค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ มี grammar เรื่องหนึ่งที่มักจะซุกตัวอยู่ในข้อสอบ grammar ทั้ง GAT และ O-NET นั่นคือเรื่อง parallelism ค่ะ และในการใช้งาน grammar เรื่องนี้ ต้องมีความเข้าใจ grammar เรื่องอื่นๆ เป็นพื้นฐานประกอบด้วยค่ะ แต่ว่าก็ไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะคะ ถ้าเข้าใจ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ
Parallel pattern หรือ parallelism เนี่ยครูขออธิบายในความเข้าใจของครูนะคะ มันคือการใช้โครงสร้างทางไวยากรณ์ที่สอดคล้องกัน เมื่อเราแสดงความคิดเห็นหรือแจกแจงรายการที่มากกว่าหนึ่งแต่เท่าเทียมกัน อันนี้เขาเรียกว่า parallel ideas เพราะฉะนั้นเราจำเป็นต้องใช้โครงสร้างทางไวยากรณ์ที่เหมือนกัน เช่น noun กับคำนาม clause กับ clause หรือว่าวลีกับวลี หรือเขาเรียกว่า phrase กับ phrase นะคะ โดยมี conjunction เป็นตัวเชื่อม ไม่ว่าจะเชื่อมคำเชื่อมวลี หรือเชื่อมอนุประโยค อันนี้เป็นตัวอย่างของการเชื่อม verb กับ verb นะคะ The pharmacist weigh and measure จะเห็นได้ว่าตรงนี้ก็เป็น verb นะคะ และตรงนี้ก็เป็น verb นะคะ และถ้าเป็น verb ช่อง 2 ก็ต้องช่อง 2 ด้วยกันทั้งคู่ อันนี้ adverb กับ adverb เห็นไหมคะ He ran quickly but carefully adverb 2 ตัวเลย อันนี้ noun กับ noun นะคะ Recession or inflation will lead to disaster. Recession แปลว่าภาวะเงินฝืด inflation คือภาวะเงินเฟ้อ ไม่ว่าภาวะเงินฝืดหรือภาวะเงินเฟ้อก็นำไปสู่ disaster หรือหายนะได้เหมือนกัน ตอนนี้ก็ noun นะคะ ลงท้ายด้วย tion เห็นไหม ไม่ว่าจะเป็น sion หรือ tion ก็เป็น tion โดยมี or เป็นตัวเชื่อมนะคะ ดู conjunction ให้ดีนะคะ อันนี้ที่วงกลมไว้นี่คือ อาจจะเป็น and อาจจะเป็น but หรืออาจจะเป็น or ก็ได้ค่ะ pork กับ fish ก็เป็น noun เหมือนกันทั้งคู่ gerund กับ gerund ก็ได้นะคะ gerund ก็คือเอา verb ไปเติม ing เพื่อทำให้เป็น noun. I prefer writing books to watching TV. อันนี้เป็นกรณีที่เป็น 2 รายการนะคะเราก็จะมีตัวเชื่อมเชื่อมอยู่ตรงกลางนะคะ อันนี้คือมาจากโครงสร้าง prefer จุดจุดจุด to นะคะ ที่แปลว่าชอบมากกว่า conjunction ที่ใช้เนี่ยนะคะ จะเห็นได้ว่าจะเป็น and เป็น but เป็น or เนี่ยอยู่ในหมวดหมู่ที่เรียกว่า fanboy ซึ่งเป็นชื่อย่อของคำว่า for and nor but or yet so นะคะ หลายคนอาจจะรู้หรือหลายคนอาจจะไม่รู้นะคะ conjunction กลุ่มนี้เนี่ยเขาเรียกว่า coordinating conjunction เวลาใช้คำเหล่านี้เชื่อมหมายความว่าหน้าและหลังของมันเนี่ยนะคะ ตัวที่มันเชื่อมเนี่ยจะมีน้ำหนักในทาง grammar เนี่ยเท่าเทียมกันอย่างนี้ก็ adjective ก็ adjective นะคะ Jamie is beautiful and elegant อันนี้ใช้ and เชื่อม ก็เป็น adjective ทั้งคู่ ในกรณีมีมากกว่า 2 รายการก็จะมี comma เข้ามาช่วยนะคะ เห็นคำว่า funny อันนี้เป็นเชื่อม adjective ใช่ไหมคะ funny adjective enjoyable กับ adjective นะคะ และรายการสุดท้ายเนี่ยจะมี and นำหรือจะมีตัวเชื่อมนำนะคะ อาจจะเป็น or ก็ได้นะคะ ไม่เสมอไป แต่ส่วนใหญ่เราจะเห็น and นะคะ and short ก็จะเป็น adjective อีกตัวหนึ่ง ในกรณีนี้เรียกว่ามี 3 รายการค่ะ อันนี้เรียกรายการที่ 1 รายการที่ 2 รายการที่ 3 นอกจากนี้ parallelism เนี่ยยังอยู่ใน conjunction อีกชนิดหนึ่งที่เรียกว่า correlative conjunction นะคะ ซึ่งพวกนี้จะใช้เป็นคู่นะคะ both จุดจุด and หรือ either จุดจุด or เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่จะอยู่ในช่องว่างจุดๆนี้ได้เนี่ยจะต้องมีความเท่าเทียมกันหรือ parallel กัน He neither visit nor calls his mom หรือ a man is either good or bad นะคะ จะเห็นได้ว่านี่คือความเหมือนกันของเขานะคะ ถ้า visit เติม s call ก็เติม s นะคะ either good or bad อันนี้ก็คือ adjective ด้วยกันทั้งคู่ ข้างบนเป็น verb ด้วยกันทั้งคู่ อย่างนี้ถึงจะเรียกว่า parallel กันค่ะ ความหมายอาจจะไม่เหมือนกันนะคะ แต่ว่าในทาง grammar เขาจะต้องมีน้ำหนักหรือใช้เหมือนกัน การ parallel นะคะ นอกจากจะ parallel ในส่วนของระดับคำ เช่น noun กับ noun verb กับ verb หรือ adjective กับ adjective แล้วเนี่ยนะคะ การ parallel นั้นยังมีในระดับ phrase ด้วยนะคะ ซึ่งจะทำให้ประโยคยาวขึ้น เช่น he is a serious student but hilarious comic เพราะฉะนั้นตรงนี้เป็น noun phrase นะคะ serious ขยาย student hilarious ขยาย comic เขาเป็นนักเรียนที่ขยันเรียนและจริงจังนะคะ แต่ก็เป็นคนที่ตลกด้วย เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะมี 2 รายการนะคะ แล้วก็เป็น noun phrase ค่ะ อีกตัวอย่างหนึ่งนะคะก็คือ verb บวก adverb swim quickly แล้วก็ yet talk slowly อันนี้ก็ verb บวก adverb ตัวอย่างนี้เป็นตัวอย่างที่มี 3 รายการ นี่เป็นรายการที่ 1 นะคะ อันนี้เป็นรายการที่ 2 อันนี้เป็นรายการที่ 3 นะคะเท่ากับว่าซีรีส์นี้เนี่ย parallel เนี่ยมี 3 รายการ แล้วตัว sentence จริงๆ อยู่ข้างหลัง all contribute to the overall impression of a room นะคะ verb จริงๆก็คือตัว contribute นะคะ ก็คือให้ภาพที่น่าประทับใจเกี่ยวกับห้อง ส่วนประธานก็คือ all สามตัวข้างหน้านั้นที่ parallel กันเนี่ยทั้งหมดเนี่ยนะคะ ทั้งหมดเนี้ยเหมือนเป็น modifier ที่มาขยาย all อีกทีค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการดูแลหน้าต่าง furniture arrangement คือการจัด furniture and color combination ก็คือสัดส่วนส่วนผสมผสานของสี ทั้งหมดนี้เนี่ยนำไปสู่ความประทับใจทั้งหมดของห้อง parallelism เนี่ยอยู่ตรงส่วนไหนของประโยคก็ได้นะคะ อยู่หน้าของประโยคไปเลยคือหน้าประธานอีกทีไปเลยก็ได้ อยู่ในส่วนประธานก็ได้ หรือว่าเป็นส่วนของ verb ก็ได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็น verb เดี่ยวๆ หรือ verb phrase หรือจะเป็นส่วนในกรรมก็ได้นะคะ แต่ว่าถ้าเป็นส่วนของประธานนะคะ ก็มีได้เฉพาะ noun กับ noun phrase หรือว่ากรรมเช่นเดียวกันนะคะก็คือ noun กับ noun phrase เท่านั้น อีกตัวอย่างนะคะ The body is made of living cells that need food to grow and to reproduce themselves สังเกตนะคะ parallel เนี่ยจะอยู่โดยมีตัว conjunction เป็นตัวเชื่อมนะคะ เห็น and ตรงนี้ไหม เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยจะต้อง parallel กันนะคะ หน้าและหลัง and ค่ะ to grow แล้วตรงนี้คือ to reproduce เห็นไหมคะเขามีอันนี้คือ to grow คือชุดที่ 1 to reproduce คือชุดที่ 2 ร่างกายนั้นสร้างมาจากเซลล์ที่มีชีวิตที่ต้องการ food to grow and to reproduce คือต้องการอาหารเพื่อการเติบโตและการสร้างตัวเองขึ้นมาใหม่ เห็นไหมคะเขาจะใช้ to infinitive ด้วยกันทั้งสองรายการ อันนี้เป็น parallel ในระดับ clause นะคะ อย่าลืมว่า clause คืออนุประโยค ซึ่งมักจะประกอบด้วย subject และ verb. Peter is a colleague who teaches math and who conduct the orchestra นะคะ เห็นใช่ไหมคะ นี่รายการที่ 1 แล้วก็เป็นรายการที่ 2 โดยมี and เป็นตัวเชื่อม เห็นไหมคะ แล้วก็เห็นความเหมือนกันไหมคะ ขึ้นต้นด้วย who เหมือนกันเลย who เป็น relative pronoun นะคะ Who teaches math? Who conducts the orchestra? I know that you are smart and that you are nervous. อันนี้เขาเรียกว่าเป็น clause ที่ทำหน้าที่เป็น noun clause นะคะ เพราะว่าเป็นกรรมอยู่หลังคำว่า know นะคะ อันนี้เรียกว่า noun clause ก็เห็นความเหมือนของเขาไหมคะ รายการที่ 1 รายการที่ 2 I know that you are smart and that you are nervous. I pay attention to what I should wear than to what I should eat แบบนี้ก็ได้นะคะ เห็นรายการที่ 1 กับรายการที่ 2ไหมคะ
ครูนำเรื่อง parallelism ที่เจอในข้อสอบเก่ามาให้ดูด้วยค่ะ ไปดูกันค่ะ
ลองดูอันแรกนะคะถอดพอเราเห็นคอมมาเนี่ยเห็นไหมแล้วก็เจอ and รู้เลย pattern ของ parallel มาแล้วนะคะพอมาแล้วเพ่งเลยค่ะ เพราะว่าคำตอบอ่ะจะอยู่ที่ตรงนั้นละค่ะ จากคลิปแรกที่ครูสอนนะยังไงก็ต้องหา verb แท้ให้เจอเพราะมันแกนของประโยคนะคะ verb แท้ตรงนี้คือ taught ค่ะ เป็น verb ช่องสองเขาบอกว่า culinary expert expert ผู้เชี่ยวชาญทางด้าน culinary นะ บางคนก็ไม่รู้แปลว่าอะไรนะคะ แต่ก็ชื่อ Fanny Farmer นะคะเขาสอนอันนี้เป็น verb แท้เลยนะคะเขาสอนอพอสอนมันต้องตามด้วยกรรมสิ ถูกไหมแล้วบอกว่า dietetics นะคะครูก็ไม่รู้ว่า dietetics แปลว่าอะไรครูยังไม่ได้เปิดดิกเลย แต่ว่าบางครั้งนะคะ เราก็จะอยู่ในสถานการณ์ที่เราเจอศัพท์ที่เราไม่รู้จัก เราก็ต้องใช้เครื่องมือหรือประสบการณ์อย่างอื่นเข้ามาประกอบนะคะอย่าง diet เนี่ยครูก็เริ่มเชื่อมโยงละ diet แปลว่ากิน ถูกไหมแปลว่ากิน แล้วก็มันมีคำว่าสอนอยู่ก็สอนก็ต้องเป็นมีวิชาเป็นสอนวิชาอะไรสิใช่ไหมทีนี้นักเรียนบางคนอาจจะพอรู้นะคะว่าในภาษาอังกฤษเนี่ยวิชาเนี่ยมีหลายวิชาที่ลงท้ายด้วย s เช่น physics mathematics นะคะเขาลงท้ายด้วย s เพราะฉะนั้นไอ้ dietetic เนี่ยมันน่าจะเป็นวิชาอีกวิชาหนึ่งถูกไหมเพราะมันอยู่หลังคำว่าสอนด้วยนะคะโอเค มันก็เป็นวิชาเกี่ยวกับการกินนั่นแหละค่ะ เอาคร่าวๆนะ ไปต่อ kitchen management อ่ะอันนี้ก็น่าจะเป็นวิชาถูกไหม การบริหารครัวนะคะ เพราะฉะนั้น dietetic เนี่ยน่ามันเป็น noun แน่ มันเป็นวิชาแน่นอนนะคะ เพราะมันอยู่หลังคำว่าสอนนะคะ ส่วน kitchen นี่ก็เป็น noun แต่เป็น noun phrase นะคะอ่ะครูเขียนสั้นๆว่า n จุด p จุดนะคะ แล้วก็มีคำว่า and เพราะฉะนั้น and ต้องตามด้วย noun ค่ะ อ้าว and มันเป็น to cook นี่เป็น to infinitive ไม่ใช่สิ แค่นี้เราก็รู้แล้วใช่ไหมอ่ะดูต่ออีกนิดนึง at her famous Boston school อันนี้ก็ดูไม่มีอะไรนะคะ adjective เรียงตัวกันอย่างสวยงามนะคะ ที่อะไรเนี่ย โรงเรียนบอสตันที่มีชื่อเสียงของนางนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ไม่ผิดค่ะ นี่เลยชัดเจนผิดตัวนี้นะคะ to cook นี่แหละ เพราะเธอไม่เข้าพวกนะคะ อันนี้ dietetics kitchen management and อะไรดี ใครรู้ได้บ้างว่าต้องแก้เป็นยังไงทำไมเข้าพวกแก้ยังไง ต้องทำ to cook ให้เป็น noun ใช่ไหมทำยังไงดีล่ะทำให้มันเป็น noun อ่ะทำให้เป็น gerund ไงลูก cooking ไง ใช้คำว่า cooking ก็ได้แล้วเป็น gerund นะคะ เนี่ยแปลนะ บอกว่าผู้เชี่ยวชาญเรื่อง culinary แปลว่าคล้ายๆการเรือนอะโรงเรียนการเรือนอะไรประมาณนั้นนะคะ คือมันไม่ได้สอนแค่ทำอาหารนะ สอนเรื่องการบริหารจัดการครัว หรือว่าเรื่องโภชนาการอะไรประมาณนั้นนะคะผู้เชี่ยวชาญทางด้านการเรือนนะชื่อแฟนนี่ฟาร์เมอร์เนี่ยสอน dietetics นะ ขออนุญาตทับศัพท์นะจ๊ะแล้วก็การบริหารครัวและการทำอาหารที่โรงเรียนบอสตันอันมีชื่อเสียงของเธอนะคะอ่ะเราเจอที่ผิดแล้วเห็นไหมก็ต่อไปเห็นละคำ comma comma แล้วก็มีคำว่า and นะคะ นี่ชุดของเขาเลยใช่ไหมอ่ะ because of its larger size because of ตามด้วย noun นะ อันนี้เป็น noun phrase ก็คือ its larger size the United States House of Representatives เนี่ยของมันคือของอเมริกานะคะ อันนี้ข้อสอบ TOEFL แน่นอน เพราะว่าข้อสอบ TOEFL ชอบพูดถึงประเทศตัวเองนะคะ คือสหรัฐอเมริกา อันนี้ถ้าบ้านเราก็เรียกว่าสภานะคะ สภาที่สสเข้าไปนั่งนะคะ อันนี้สภาแต่เป็นสภาของสหรัฐนะคะ เขาบอกว่า is more impersonal อันนี้มันเป็นรูป adjective นี่นะคะ ถ้านักเรียนคนไหนช่างสังเกตนี่ adjective นะคะ impersonal hierarchical ไม่รู้แปลว่าอะไร แต่ลงท้ายด้วย al เป็น adjective นะคะ เพราะฉะนั้นเราพบว่าอันนี้คือรายการที่ 1 อันนี้คือรายการที่ 2 เพราะฉะนั้นก็ต้องรู้แล้วนะคะว่ารายการที่ 3 ต้องเป็น adjective ด้วย หลัง and ต้องเป็น adjective ค่ะ แต่หลัง and นี้ก็เป็น specialization เช่นนี้เราเป็น noun ใช่ไหมคะลูก แค่นี้เราก็รู้แล้วข้อนี้ผิด ถูกต้องไหมนะคะ มันต้องเป็น adjective ค่ะ เพราะว่าขนาดที่ใหญ่เนี่ย สภาของสหรัฐเนี่ยนะ มีความเป็น impersonal นะ personal แปลว่าส่วนตัว impersonal คือไม่เป็นส่วนตัว คืออาจจะแปลว่าเป็นทางการนะคะ หรือห่างไกลห่างเหินก็ได้นะคะ และอีกอันคือ hierarchical แปลว่าอะไรก็ไม่รู้ แต่คนที่รู้เนี่ยมันแปลว่ามีลำดับชั้นอะและ specialization ทำให้เป็น adjective ยังไงดีล่ะนะคะ มีใครรู้บ้าง ติ๊กตอก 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 คำบางคำมันก็ไม่มีรูป adjective นะคะลูก แล้วก็ใช้วิธีเปลี่ยนมันให้เป็น Past participle นะคะ ก็คือ specialize อย่างเงี้ยนะคะเติม ed specialize ก็คือครูพิมพ์ผิดนะคะตรงนี้ต้องเป็น z นะ specialize นะคะ ก็คือพิเศษมากกว่า than the Senate Senate ก็คือ สภาสูงของสหรัฐของเขานะคะ บ้านเราก็คือเหมือน วุฒิสภานะคะ บางทีเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าไอ้ส่วนที่มัน parallel กันอ่ะมันเริ่มต้นที่ตรงไหน ถูกต้องไหมเพราะประโยคมันยาว วิธีการสังเกตนะคะ ก็คือเราอาจจะดูรายการที่ 2 กับรายการที่ 3 นะคะ รายการที่ 2 แล้วเพราะรายการแรกบางทีเราก็ไม่รู้ว่ามันเริ่มต้นที่ตรงไหนใช่ไหมมันก็จะไปปนกับ verb ไปปนกับประธานอะไรอย่างนี้นะคะ ทีนี้เรามาดูที่รายการที่ 2 ที่ 3 ดีกว่า เพราะว่ามันมีคอมมาคั่นให้เห็นแบบชัดเจนอ่ะมันแยกออกมาชัดๆ hierarchical เป็น adjective เห็นไหมเราก็สังเกตได้ละนะคะ ทีนี้บังเอิญบางครั้งรายการที่2อ่ะเขาขีดเส้นใต้ก็แปลว่ามันอาจจะผิดได้ เราจะยึดเป็นสรณะไม่ได้ถูกไหมถ้ามันขีดเส้นใต้ เราไปดูรายการที่ 3 หรือรายการที่ดูหลัง and อีกทีหนึ่งนะคะว่ามันเป็นอะไร บังเอิญอ่ะข้อนี้นะคะ มันไปขีดเส้นใต้รายการที่ 3ครูบอกแล้วใช่ไหมคะว่าตรงจุดไหนไม่ขีดเส้นใต้ จุดนั้นคือถูก ถูกต้องไหมอย่าง hierarchical ไม่ขีดเส้นใต้ แปลว่าเขาถูกแน่ แล้วเขาลงเป็นลงท้ายด้วย al คือเขาเป็น adjective เพราะฉะนั้นแล้วย้อนกลับขึ้นไปหน้าหนึ่งตัว impersonal ก็เป็น al นะคะ เป็น adjective เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ย ความเป็น parallel pattern เนี่ยมันเริ่มตั้งแต่ตรงนี้นะคะ impersonal hierarchical นะคะ แล้วก็ and แล้วก็ตัวไหนอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าข้างหน้ารายการที่ 1 ก็เป็นตัวเดียว รายการที่ 2 ก็เป็นตัวเดียว คือ adjective ตัวตัวเดียวๆนะคะ ไม่ใช่ phrase ข้างหลังก็ต้องเป็นตัวเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นขอบเขตของความเป็น parallel pattern มันจะอยู่ที่ตรงนี้นะคะ เพื่อให้เราเห็นภาพชัดๆนะคะ ซูมเข้าไปจะเห็น 3 รายการชัดเจนนะคะ 1 2 3 แล้วเราจะเห็นว่ารายการที่3อ่ะมันผิดอยู่ มันไม่เข้าพวก ส่วนข้างบนเนี่ยกลับไปดูข้างบนอีกทีหนึ่งนะคะ dietetics คือรายการที่ 1 ใช่ไหมคะ kitchen management รายการที่ 2 นะคะ อันนี้นี่ก็เหมือนกัน บางทีเราก็ไม่แน่ใจว่า เอ๊ะไอ้ parallel pattern เนี่ยมันเริ่มต้นที่ตรงไหนนะคะเอออย่างเราก็ดูอีกทีว่า taught เป็น verb ใช่ไหมแล้วมันเริ่มต้นที่คำว่า แล้วมันตามด้วย dietetics นะคะ dietetics ต้องเป็นวิชาและเป็นกรรมของคำว่า taught ใช่ไหมแล้วพอตัวต่อไปเนี่ย comma แล้วเป็น kitchen management นะคะเขาเป็น noun phrase พอเรามาดูข้างหน้าเนี่ย ข้างหน้ามันไม่ใช่ noun phrase นะคะ แต่มันมี noun อยู่ตัวเดียวโดดๆนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรารู้เลยว่า parallel เนี่ยเริ่มต้นตั้งแต่คำว่า dietetics ถูกต้องไหมคะแล้วก็ kitchen management เนี่ย มันขีดเส้นใต้ที่ kitchen นะคะ มันตัวหลอกนะ แล้วก็ comma แล้วหนูก็ดูคำว่า and เพราะฉะนั้น and And มันต้องไปจบที่ไหนอ่ะมันก็ต้องจบที่ noun noun จบที่ตรงไหน noun จบที่ตรงนี้แหละ ถูกไหม to cook บังเอิญว่าขีดเส้นใต้ที่ to cook แล้วก็มันผิดไงมันไม่เข้าพวก เพราะฉะนั้นข้อ 4 จะผิดนะคะลองดูอีกอันนึงนะคะ Like on ecological system, a forest is made up of living environment and non-environment thing เริ่มดูแล้วนะนะคะคอมมาละนะคะแต่คอมมานี้ก็บางทีบางครั้งมันคอมมาที่ทำหน้าที่อย่างอื่นนะคะ ต้องดูให้ดี The latter composed of air เอาตรงนี้มีคอมมาแน่นๆไว้ดูให้ดี air, rock แล้วก็มี soil อ่ะ and water นี่คือรายการสุดท้ายแล้วใช่ไหมคะนะเพราะฉะนั้นหนูดูออกไหมว่า parallel pattern เนี่ยรายการพวกนี้มันเริ่มต้นที่ตรงไหนนะคะแล้วก็ดูตัวกลางและตัวสุดท้ายนะคะ อย่าง and water อ่ะแสดงว่า parallel pattern ชุดนี้เนี่ยแต่ละรายการเนี่ยมันควรจะเป็น noun นะคะอ่ะแล้วควรจะเป็น noun ตัวเดียวด้วย ถูกต้องไหม and เราดู and water สิอ่ะเพราะฉะนั้น water มันเป็น noun นะคะ water เป็น noun ถูกต้องไหมคะอ่ะ soil เป็น noun อ่ะแต่ soil เป็น noun เติม ed อ่ะนะคะ
หืม
rock ก็เป็น noun ละถูกไหม air ก็เป็น noun นั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยชุดนี้เนี่ย pattern ของเขาเนี่ยพอแล้วเขาเริ่มต้นที่น่าจะเริ่มจากคำว่า air ถูกต้องไหมคะนะจากที่เราดูเนี่ยพวกการเข้าพวกของมันนะความเป็นกลุ่มของเขาเนี่ย air, rock, soil and water อันนี้เรายังไม่ต้องดูอย่างอื่นเลยนะคะ เราเห็นปั๊บรู้ปุ๊บเลยว่ามันผิดที่ตรงไหนนะคะ air เขาก็ขีดเส้นใต้นะคะส่วน rock นี่ไม่ขีด เพราะ rock ไม่ขีดเส้นใต้เรายึดได้นะคะ ยึดว่า rock นี่ถูก rock นี่ถูก rock เป็น noun ใช่ไหม water ก็ไม่ขีดเส้นใต้แสดงว่า water ถูก water เป็น noun ใช่ไหมเพราะ air ก็เป็น noun เหมือนกัน air ก็ถูกสิ เพราะฉะนั้นรายการที่ 1 คือ air ถูก รายการที่ 2 rock ถูก รายการที่ 3 คือ soil ผิด ถูกต้องไหมคะเพราะเขาไม่เข้าพวกแล้วเราเห็นแล้วความไม่เข้าพวกของเขาเนี่ยนะคะแล้วก็รายการที่ 4 ก็เป็น noun เห็นไหมเพราะฉะนั้นรายการนี้ไม่เข้าพวกนะคะ soil ผิดเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเติม ed ทำไมเนี่ยนะถ้าที่ถูกก็คือ soil soil ก็แปลว่าดินก็ถูกแล้วเนี่ยพอเติม ed ก็ผิดเลยนะคะและนี่คือเขาแกล้งใส่เข้ามานะคะ ดูซิว่าเราจะหาที่ผิดเจอไหมนะคะ หนูเห็นไหมลูก ตั้งแต่ทำมาข้อทั้งหมดเนี่ยหนูเริ่มเห็น pattern ของมันหรือยัง เขาเรียกว่า parallel pattern มันเป็นแบบนี้ไง แล้วเราจะหาที่ผิดน่ะได้เร็วมากนะคะ ถ้าหนูเข้าใจนะถ้าหนูเห็นข้อนี้อ่านปุ๊บ เฮ้ย มี parallel pattern นะ 90%เนี่ยไอตัวผิดเนี่ยจะอยู่ในนั้นละค่ะเอาดูแบบเป็น choice บ้าง หยุดเทปครูแล้วลองทำเองดูซิว่าหนูจะทำถูกไหม เราเริ่มเห็นคอมมาแล้วนะ นี่ อันนี้เป็นชุดแน่เลยเนี่ย นะคะ แล้วก็คำเชื่อมตัวสุดท้ายเนี่ยมันไม่ใช่ and แล้วนะนะคะอันนี้มันเป็น or ครูว่าหนูน่าจะเลือก choice ถูกแล้วนะมาถึงตอนนี้นะคะครูถามว่าถ้าให้หนูตีกรอบเนี่ยความเป็น parallel เนี่ยมันเริ่มต้นที่ตรงไหน นะคะ ตัวหน้าหนูอาจจะดูไม่ออกถูกไหมมันยังแบบมันปนไปกับประธานแล้วก็ verb ใช่ไหมหนูมาดูบอกแล้วว่าดูตัวกลางๆ แล้วก็ดูตัวท้ายก็ได้ แต่ตัวท้ายดันเป็นตัวที่ถูกสอบถาม ถูกเอามาเช็คเราถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นเราดูกลางๆแล้วกัน อ่ะ ดูตรงนี้ก็แล้ว watching อ่ะ watching some favorite movie ถูกต้องไหมคะ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ watching some favorite movie มันคือ verb ing ถูกไหมแล้วก็ตามด้วยตัวขยาย รายละเอียดเพิ่มเติมอีกนิดหน่อยก็คือดูหนังที่ชอบนะ อันนี้น่าจะเป็นรายการที่ 2 ถูกต้องไหมคะเพราะว่ารายการข้างหน้าเนี่ย เดี๋ยวเราต้องไปหาอีกทีนี่เป็นรายการที่ 2 แล้วมีคอมมาถูกไหม listening to song อันนี้น่าจะเป็นรายการที่ 3 ถูกต้องไหมแล้วไหมรายการที่ 3 เนี่ยขึ้นต้นด้วย verb ing ถูกไหมแล้วก็มีตัวขยายอีกว่า to song คือฟังเพลง ถูกต้องไหมเพราะฉะนั้นรายการที่ 1 ของเราเนี่ยเราไล่ย้อนขึ้นมาเลยนะ เราไล่ย้อนขึ้นมาหา verb ing สิตุดๆๆนี่เลยนะคะ เราเจอแล้ว เพราะ parallel เนี่ย pattern มันเริ่มต้นที่ตรงนี้ ถูกต้องไหมสมมติว่าในหัวเรานะเวลาอยู่ในห้องสอบคงมาตีอย่างนี้ไม่ได้แต่ในหัวเราเราก็ตีกรอบมันมา เพราะมันก็ต้องมาถึงตรงนี้ถูกต้องไหมคะ นะคะความเป็น parallel กันเนี่ยมันเริ่มต้นเหมือนกันตั้งแต่ตรงจุดไหน paying their bills, watching some favorite movies, listening to song ดังนั้นตัวสุดท้ายนะคะหนูควรจะเลือกถูกได้แล้วนะคะว่าจะเลือก choice ไหนนะคะ playing game ถูกต้องไหมคะverb ตัว ing แล้วก็มีตัวรายละเอียดเพิ่มเติมเหมือนกัน เท่าที่ดูตัวอื่นแล้วตัวนี้แหละ match สุดละ parallel สุดๆเลยนะคะ อันนี้รายการนะคะ อันนี้คือ parallel นี้เนี่ยมี 2 รายการที่มาอยู่ใน choice นะคะทำยังไงดีอ่ะเราก็ต้องเริ่มหาจุดที่เราจะตั้งต้นแล้วนะคะ verb แท้อยู่ไหนเอ่ย verb แท้ The teacher instructed the student to stop verb แท้คือ instructed ครูสั่งให้นักเรียน stop work on the exam คล้ายหยุดทำข้อสอบนะคะ to stop work on the exam จุดจุดจุด on their desk before leaving room วางไว้บนโต๊ะก่อนออกจากห้องไอ้นี่มันบรรยากาศการสอบชัดๆ ถูกต้องไหมอ่ะที่นี้โอ้ตรงนี้เราก็ไม่รู้ว่า บางคนก็ไม่รู้ว่า เอ๊ะไอตัว parallel เนี่ย pattern มันจะเริ่มที่ตรงไหนถูกไหม Tell instruct แล้ว the student เป็นกรรมใช่ไหมบอกนักเรียนให้ทำอะไร ให้หยุดทำ to stop work on the exam แล้วก็ comma แล้วมาดูที่ choice ดีกว่านะคะ To lay down their paper, leave their แล้วก็ comma แล้วก็ leave their paper ข้อหนึ่งเนี่ย อันนี้มันขึ้นต้นด้วย to lay to infinitive ส่วนอันนี้ก็คือ leave อาจจะเป็น infinitive เฉยๆนะคะ เอถ้าแล้วมันเป็นรายการสุดท้ายแล้วสิ เพราะว่าพอจากนี้ถัดขึ้นไปเรามาดูว่า on their desk before leaving room บนโต๊ะก่อนออกจากห้อง เพราะถ้าเป็นรายการสุดท้ายตรงนี้ควรจะมี and ถูกต้องไหมคะลักษณะของ parallel นะคะ ข้อนี้ไม่ใช่แล้วตอนนี้บอกว่า and เอ้ย ปกติถ้าดูแล้วเนี่ยมันน่าจะมี 3 รายการ รายการที่ 1 ก็น่าจะอยู่ประมาณนี้ โดยเรายังไม่รู้จุดเริ่มต้นมันใช่ไหมรายการที่ 2 ก็น่าจะอยู่แถวนี้นะคะ ก็คือเป็นโซนประมาณนี้ทั้งหมด และนี่คือรายการที่ 3 ถูกต้องไหมอันนี้ and นำหน้ามาเลย อ้าว and มาอยู่ตรงนี้ไม่ได้ and มันมักจะอยู่ที่หน้ารายการสุดท้ายถูกไหมข้อนี้ผิด ต่อมาข้อแรกก็ผิดนะคะ แล้วก็ lay down their pencil and leave their paper อันนี้น่าสนใจมีคำว่า and อยู่ตรงนี้เป็นอยู่หน้ารายการสุดท้ายถูกไหม แล้วก็หลัง and เนี่ยเราจะเห็นว่าเป็น infinitive ถูกต้องไหมคะ infinitive เนี่ยก็คือคำว่า leave ถูกต้องไหมคะ leave leave อะไร leave their paper ข้างหน้ามันก็ infinitive ถูกต้องไหมก็คือเป็น verb อะ verb infinitive นะคะ แล้วก็ lay down อันนี้ก็คือตัวขยายนะคะอ่ะน่าสนใจเราแขวนไว้ก่อน เราแขวนไว้ก่อน แล้วตัวต่อไปก่อนดูเช็คอีกทีหนึ่ง lay down their pencil and to leave อ่ะอันนี้มี and ก็จริงนะคะ แต่ว่าเห็นไหมสองตัวนี้ขัดแย้งกันอยู่กับ verb อันนี้คือ infinitive เฉยๆ อันนี้คือ to infinitive ไม่ parallel กัน ขัดแย้งขัดแย้งนะคะ ต่อไปนะคะ อันนี้ and มาอยู่ข้างหน้า แล้วมี and อีกตัวหนึ่งตรงนี้หนูเห็นมา โอ้ยิ่งไม่ได้เลยผิดไปกันใหญ่เลยไม่ใช่หลักการ parallel แล้วนะคะ ใส่เข้าไปก็ตลกนะคะ เนี่ย to stop work on the exam แล้วก็ and lay down their pencil and leave their paper ภาษาอังกฤษเขาไม่เขียนกันสไตล์นี้นะคะนะคะ เพราะฉะนั้นผิด เพราะฉะนั้นเราจะยิ่งมั่นใจว่าข้อ 3 ถูกนะคะนะ lay down their pencil and leave their paper อ่ะถ้าเราคิดว่ามันถูกเราก็จะรู้ตีขอบเขตนะเช็ค double check นะคะตรวจสอบย้อนด้วยการตีขอบเขต pattern นี้ได้ pattern นี้มันต้องเริ่มต้นใน infinitive with to เอ้ย to เอ้ย infinitive เฉยๆ งั้นหนูดูรายการที่หนึ่งหนูดูย้อนขึ้นไป อันเนี้ย exam on the work อ่ะ งั้นต้องเริ่มที่ตรงนี้ เพราะว่าปกติ to แล้วก็ in มันจะตามที่ infinitive ใช่ไหมนี่นะคะ แล้วก็นี่ค่ะนะคะ ก็คือ to แล้วก็ stop work on exam comma lay down their pencil and leave their paper on their desk before leaving room เห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็นั่งยาวหน่อย แต่ว่าครูวิเคราะห์ให้หนูดูว่าคิดยังไงนะคะ ข้อ 3 คือข้อที่ถูกค่ะแหมเยินมากเลยนะคะ เยินมากจนต้องเปลี่ยนสีแล้วกันนะคะเห็นยัง เพราะฉะนั้นข้อสอบอาจจะมาหลายแบบนะคะมันเป็น error ก็จริง แต่บาง error มันก็แบบขีดเส้นใต้มา แต่ error บางแบบมันก็มาเป็น choice มาให้แบบนี้นะคะ ข้อสุดท้าย อันนี้ครูจำได้เป็นข้อสอบ GAT นะคะกุมภาปี 62 อันเป็นเรื่อง earthquake ใช่ไหมแผ่นดินไหวนะคะ verb แท้อยู่ไหนจ้านะคะแผ่นดินไหวขนาด 8.3 magnitude เนี่ยค่ะ struck verb แท้คือ struck ไงstruck คือเป็น verb ช่อง 2 ของคำว่า strike ที่แปลว่าโจมตีนะคะ อันนี้เป็น verb ช่อง 2 นี่คือ verb แท้ เพราะพอเป็น verb แท้เนี่ย strike ปกติ strike ต้องมีกรรมตามมาแล้วนะ strike อะไรถูกต้องไหมอ่ะก็คือ off the coast of Chile ก็คือนอกชายฝั่งของชิลี จริงๆ ประโยคนี้สมบูรณ์แล้วนะ มีประธาน มี verb แล้วก็มีกรรมเรียบร้อยแล้ว แต่มีคอมมานะคะ แสดงว่าถ้ามีคอมมาก็แปลว่ามีตัวขยายความต่อ คือให้รายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ถ้าไม่ใช่ตัวกั้นของ parallel นะเราดู killing at least 12 นะคะแล้วก็ evacuated over a million people and อ่ะอันนี้เป็น pattern แล้ว เราเห็น pattern แล้วใช่ไหม pattern ของ parallel ละ and ถูกต้องมา แล้วก็ย้อนขึ้นมา หนูเห็นตัว pattern มันอย่างมันเริ่มต้นนี้ตรงไหนอะจะดูตัวกลางก็ไม่ได้ ตัวกลางขีดเส้นใต้แปลว่ามีโอกาสผิด งั้นไปดูตัวสุดท้าย ตัวสุดท้ายก็คือหลัง and ก็คำว่า destroying more than 400 people นะคะอันนี้ตัวรายการแต่ละรายการเนี่ยนะเรียกว่าเป็น phrase แล้วล่ะ ถูกต้องไหมเพราะมันยาวนะคะ มันไม่ใช่แค่คำคำเดียวแล้ว เพราะฉะนั้นพอเราเห็นรายการสุดท้ายเนี่ย destroying more than 400 people เราจะเห็นว่า verb เติม ing แล้วก็ตามด้วยภาคขยายของมัน เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็พอจะดูได้แล้วว่าอ่ะถ้าอย่างนั้นรายการสุดท้ายคือรายการนี้นะ เพราะฉะนั้นตรงกลางเนี่ยที่เริ่มต้นใน evacuate ก็ต้องเป็นรายการที่2วันแต่ละรายการต้องขึ้นต้นด้วยอะไร verb ing ถูกไหม เพราะฉะนั้นเราก็ลากต่อมาย้อนขึ้นไป รายการแรกก็น่าจะเริ่มต้นนี้คำว่า killing เพราะฉะนั้น killing เป็นรายการที่ 1 ตรงนี้เป็นรายการที่ 2 แล้วก็ตรงนี้รายการที่3แล้วอันไหนไม่เข้าพวก อันไหนไม่เข้าพวกหนูเห็นหรือยังลูก ข้อที่ไม่เข้าพวกคือข้อ D ถูกต้องไหมคะนะคะ มันไม่ใช่ verb ตัว ing ถ้าจะแก้ไขแก้ยังไงแก้ยังไง evacuate บางคนไม่รู้แปลว่าอะไร แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ เรารู้แล้วมันผิดก็โอเคละนะ แต่ถ้าคนเก่งบางคนก็รู้นะก็คือใครเก่งศัพท์นะ รู้ศัพท์เยอะก็คือ evacuating ค่ะมันแปลว่าอพยพค่ะ แปลว่าอพยพ ถ้าจะแปลก็คือว่าในวันที่ 16 September นะคะแผ่นดินไหวขนาด 8.3 เนี่ยได้โจมตีชายฝั่งนอกชายฝั่งของชิลี แล้วก็เพื่อให้รายละเอียดเพิ่มเติมว่าทำให้คนตายไป 12 คนทำให้เกิดการอพยพคนเป็นล้าน และได้ทำลายบ้านมากกว่า 400 หลัง จบแล้วค่ะนะคะ ขอให้ผู้สนใจทุกคนโชคดีในการลงสนามสอบใด ๆ ก็แล้วแต่
จะเห็นได้ว่า ถ้าเราเข้าใจเรื่อง parallelism grammar เรื่องนี้แทบไม่ต้องท่องเลยค่ะ แต่ควรจะมีพื้นทางด้าน grammar ในเรื่องอื่นๆ เช่น noun pronoun adjective หรือ phrase หรือ clause หากเราจับเคล็ดเรื่อง parallelism ได้แล้วนะคะ เวลาเราไปเจอข้อสอบและรู้ว่านี่คือเรื่อง parallelism นะคะ ข้อสอบเนี่ย เราจะหาคำตอบเรื่องนั้นได้ง่ายมากค่ะ ซึ่งจะทำให้นักเรียนเนี่ยสามารถเพิ่มคะแนนสอบได้ ฝากติดตามด้วยนะคะ แล้วก็ฝากแชร์ให้เพื่อนๆด้วยนะคะ การแบ่งปันความรู้ให้ผู้อื่นเนี่ยจะทำให้เราเนี่ยได้สิ่งที่เราปรารถนาเร็วขึ้นค่ะ
มีเทคนิควิเคราะห์คำตอบอีกหลาย ๆ เทคนิคนะคะ ติดตามคลิปครูต่อไปค่ะ แล้วอย่าลืมกดติดตามให้ครูด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ